สวัสดีครับผม สุขาจันทร์ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลผู้จัดการทีมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนฟุตบอลนะครับที่ร่วมกันส่งกำลังใจให้กับทีมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลสำหรับการแข่งขันกีฬาอบจ.คัพในครั้งนี้นะครับผมเองนะครับก็ถือว่าได้ร่วมกับน้องๆนะครับสตาฟโค้ชนักกีฬาขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลองค์การศึกษาหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่เข้าไปช่วยเหลือดูแลนะครับน้องๆขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลที่เป็นตัวแทนของพวกเรานะครับส่งการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นับว่าเราประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะไม่ถึงจุดเป้าหมายที่เราวางไว้แต่ท้ายที่สุดเราก็ได้ระดับที่สามรองอันดับสองกลับมานะครับได้รับเงินโครงการตอบแทนนะครับหาสองล้านบาทเพื่อเป็นการพัฒนาพื้นที่ของตำบลหนองทะเลในโอกาสต่อไปนะครับในโอกาสนี้นะครับผมจึงขอขอบคุณนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกำนันท้องที่ท้องถิ่นสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลพ่อแม่พี่น้องประชาชนแฟนคลับผู้ที่ร่วมให้กำลังใจกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลทุกท่านพร้อมกับเพื่อนทีมต่างๆนะครับที่เป็นแฟนคลับขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลไม่ว่าจะเป็นโรงแรมกระบี่คลองม่วงบีวิวนะครับต่อจันมณีบริษัททับแขกมารีนทราเวอร์แอนด์ทัวร์นะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดซีมินออยน้ำดื่มทับแขกห้างหุ้นส่วนจำกัดจันไพลินนะครับของกำนันฉุยนะครับร้านพรทรัพย์สมบูรณ์การไฟฟ้าโรงแรมปอกวางซีวิวคุณสมชายหยางกุลนะครับแหลมทองขายาคุณจิตตาลอยชูศักดิ์ร้านอาหารดากอนวิวของโกพรนะครับทีมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลร้านสามพี่น้องร้านแอร์หนองทะเลโนเทเบิลสปอร์ตแอร์และผู้ช่วยนะครับไม่ว่าผู้ช่วยสุดและก็ผู้ช่วยดลนะครับหลายๆท่านนะครับที่ผมไม่สามารถเอ่ยนามได้นะครับที่สนับสนุนเป็นเงินรางวัลให้เป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับต้องขอขอบคุณโดยเฉพาะพี่น้องแฟนคลับขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลที่เป็นแรงกายแรงใจในการร่วมเชียร์ร่วมส่งกำลังใจที่ดีให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลในครั้งนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านทั้งได้เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามท้ายที่สุดต้องขอขอบคุณนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่โดยท่านดรสมศักดิ์กิติธนคุณครับที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆในวงการกีฬานับว่าได้รับความสนใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนและน้องๆนักกีฬานะครับเพื่อที่จะมีพัฒนาการไม่ว่าการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีนะครับและก็การต่อต้านยาเสพติดนะท้ายที่สุดนะครับเราได้พัฒนาในเรื่องของการกีฬานะครับฟุตบอลที่เป็นมืออาชีพมากขึ้นสร้างความร่วมแรงร่วมใจความรักสามัคคีในการรักท้องที่ท้องถิ่นนะครับเรามีพ่อแม่พี่น้องประชาชนแฟนคลับฟุตบอลของกระบี่อบจครับที่มาร่วมชมการแข่งขันการบริหารส่วนตำบลหนองทะเลนั้นนะครับหากเรามีข้อผิดพลาดไปนะครับเราจะแก้ไขและก็เป็นพี่น้ององค์กรปกครองท้องถิ่นท้องส่วนท้องถิ่นที่ร่วมกันพัฒนา ในเรื่องราวต่างๆร่วมกันนะครับต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลจะพัฒนาในเรื่องของการกีฬาให้ดีที่สุดในโอกาสต่อไปต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับ